ตราดมีมติเลื่อนช้างขาวเกมครั้งที่สอง ไม่มีกำหนดเหตุไม่มั่นใจสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังคุมไม่ได้ในหลายจังหวัด จากสะพานเก่าสู่ร้านที่พักร้านกาแฟกลางทะเล ชาวตราดแห่ชมวิว ชโรมคาเฟ่คลองใหญ่ ตราดมีมติเลื่อนช้างขาวเกมครั้งที่สอง ไม่มีกำหนดเหตุไม่มั่นใจสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังคุมไม่ได้ในหลายจังหวัด อำเภอเมืองจังหวัดตราดเวลา สิบนาฬิกาในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมพลอยแดง ศาลากลางจังหวัดตราด นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ในฐานะประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบหก ช้างขาวเกม ประชุมร่วมคณะกรรมการพิจารณาแนวทางจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายวิเชียรทรัพย์เจริญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด นายธนวัฒน์ รัตนธรรมผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดตราด นายศักดิ์สิทธิ์ ฉายแสงนายกสมาคมกีฬาจังหวัดตราด และกรรมการที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม ซึ่งกำหนดจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติช้างขาวเกม จะมีการแข่งขันในระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างไรก็ตามที่ประชุมได้หารือและถกเรื่องนี้อย่างเคร่งเครียด โดยเฉพาะประเด็นว่าจะมีการยกเลิกหรือเลื่อนการแข่งขันออกไป เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในแต่ละจังหวัดยังไม่สามารถควบคุมได้ รวมทั้งอาจจะมีการระบาดรอบใหม่ แม้จังหวัดตราดจะสามารถควบคุมได้และไม่พบผู้ติดเชื้อเป็นเวลา สิบหก วันแล้วก็ตาม จึงเสนอให้เลื่อนจัดการแข่งขันออกไปอย่างไม่มีกำหนด โดยที่ประชุมได้มีมติเลื่อนการแข่งขันวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับเป็นครั้งที่สองแล้ว อย่างไม่มีกำหนดเนื่องจากการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในประเทศไทยในขณะนี้ นายธนวัฒน์กล่าวว่าการเลื่อนการแข่งขันออกไปครั้งนี้ยอมรับว่าลำบากใจเนื่องจากมีการจัดการแข่งขัน ในกำหนดเดิมจะ เกิดผลดีต่อการสร้างรายได้กับจังหวัดตราดได้เป็นอย่างดีเพราะอย่างน้อยนักกีฬาและเจ้าที่ต้องเดินทางมาจังหวัดตราดจะมีมากกว่า สามหมื่น คนจะทำให้ธุรกิจท่องเที่ยวของจังหวัดตราดได้ฟื้นฟูกลับมารวมทั้งโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาจังหวัดในการแข่งขันครั้งนี้ต้องหมดโอกาสไปอีกทั้ง ยังมีนักเรียนที่มีความสามารถกีฬาไม่สามารถใช้สิทธิการเป็นนักกีฬาเข้าเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาด้วย อย่างไรก็ตามจังหวัดตราดจะนำผลการประชุมในครั้งนี้ส่งต่อไปยัง การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.พิจารณาในขั้นตอนต่อไป จากสะพานเก่าสู่ร้านที่พักร้านกาแฟกลางทะเล ชาวตราดแห่ชมวิว ชโรมคาเฟ่คลองใหญ่ ที่บริเวณปลายสะพานทรัพย์ชโลธรตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนางปณิตาแสงเรืองรอบได้ดัดแปลงท่าเรือประมงที่ไม่ได้ใช้งานมาแล้วดัดแปลงเป็นร้านกาแฟและห้องพักชื่อชโรมคาเฟ่และเปิดบริการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับชาวตราดและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังอำเภอคลองใหญ่ได้แวะชมวิวถ่ายรูปกับบรรยากาศบริเวณปลายสะพาน หลังจากที่เปิดให้บริการแล้วปรากฏว่ามีชาวตราดจำนวนมากทั้งในอำเภอคลองใหญ่และต่างอำเภอเดินทางมายังร้านชโรมคาเฟ่จำนวนมากโดยเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนื่องจากบรรยากาศของร้านที่ตั้งอยู่ปลายสะพานกลางทะเลโดยหน้าร้านหันไปทางทะเลอ่าวไทยด้านหลังจะเห็นวิวเขาบรรทัด นางปณิตาแสงเรืองรอบ หรือซ้อหมวยเจ้าของร้านเปิดเผยว่าสะพานท่าเทียบเรือทิ้งมานานหลังได้รับผลกระทบจากมาตรการ ไอ ยู ยู ซึ่งได้หารือกับทางเจ้าท่าตราดในการปรับปรุงเพื่อมาทำธุรกิจใหม่โดยท่าเรือได้รับอนุญาตถูกต้องและเห็นว่าสะพานทิ้งไว้นานเดี๋ยวจะจมทะเลจึงอยากจะนำมาปรับปรุงพอดีลูกจบการศึกษามาและอยากจะทำธุรกิจจึงได้ตัดสินใจลงทุนซึ่งสถานที่ก่อสร้างก็เป็นสองคูหาเล็กๆสถานที่ทำงานที่เป็นออฟฟิศก็นำมาปรับปรุงทำห้องพักและร้านกาแฟ
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
หลายคนบ่นว่าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยน นี่ถ้าเชื่อแม่ตั้งแต่แรกชีวิตคงไม่ต้องลำบากขนาดนี้ หลายคนที่บ่นแบบนี้ว่าเชื่อแม่ตั้งแต่แรกก็ดีไม่น่าเลือกคนคนนี้เลย ไม่น่าเลือกทำแบบนี้เลย ชีวิตเปลี่ยนลำบากจริงๆ พ่อแม่มีประสบการณ์มากกว่าท่านเตือนเรา แต่ไม่ได้เชื่อตั้งแต่แรก หลายคนมักจะบ่นแบบนี้ อาตมาบิณฑบาตไปเดินเหยียบก้อนหินแหลมๆในซอย ทางเข้าสายบิณฑบาตบางบ้านเนี่ย เจ็บเท้าจริงๆ ก็จึงนึกถึงคำนี้เหมือนกัน เชื่อแม่ตั้งแต่แรกชีวิตก็เลยเปลี่ยน โยมแม่บอกว่าอายุครบยี่สิบแล้วไปบวชเถอะ นะก็คือยี่สิบเจ็ดปีที่แล้วอะนะ โยมแม่บอกแบบนี้ก็จึงเชื่อโยมแม่ พอเชื่อแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตลำบากเหลือเกิน ลำบากหลายๆอย่าง แต่ก็นึกถึงว่าเพราะเชื่อโยมแม่ชีวิตจึงเปลี่ยน เปลี่ยนได้มาฝึก ได้มาเจอความลำบาก ถ้าไม่ได้เชื่อก็คงจะอยู่ชีวิตแบบสบายๆ ได้มาฝึกฝน ได้มาฝึกให้ตนรู้จักเห็นสัจธรรมเห็นความจริง เชื่อแม่ชีวิตเปลี่ยนเลย เพราะเชื่อแม่แท้ๆ จึงทำให้ชีวิตได้เจอของดี ได้ฝึก ได้ทำให้เห็นสัจธรรมความจริงว่าชีวิตเส้นทางเดินเป็นแบบนี้ มีขึ้นบ้างลงบ้างเป็นเรื่องธรรมดา หลายคนที่ไม่ได้เชื่อแม่ตั้งแต่แรกแล้วชีวิตเจอความทุกข์ก็ไม่ต้องน้อยใจนะโยม วันนี้อาศัยความทุกข์นั่นแหละ ที่เราเลือกทางเดินของชีวิตเราเอง ฝึกฝนตน ฝึกฝนให้เห็นสัจธรรมและเข้าใจมัน และวางใจนิ่งๆไว้ เจริญพร
ปภ.ตราดเตือนประชาชนระวังปัญหาอัคคีภัยในช่วงนี้ แนะนำเกษตรกรงดเผาในที่โล่ง วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอวิรุธ วรกิจไพศาลหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดเปิดเผยว่า เนื่องจากในช่วงนี้อยู่ในช่วงฤดูหนาวสภาพอากาศแห้งแล้ง โอกาสที่จะเกิดปัญหาอัคคีภัยเกิดขึ้นได้ง่าย ดังนั้นสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดจึงขอเตือนให้ประชาชนระวังปัญหาอัคคีภัยโดยเฉพาะในการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ในกรณีที่ไม่อยู่บ้านควรถอดปลั๊กอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่ใช้ออกเพื่อป้องกันปัญหาไฟฟ้าลัดวงจร นอกจากนี้ควรหมั่นตรวจสอบอุปกรณ์ตัดกระแสไฟฟ้าว่าทำงานเป็นปกติหรือไม่ และควรใช้อุปกรณ์ตัดกระแสไฟฟ้าที่มีมาตรฐานมอก.นอกจากนี้ในส่วนของการจุดธูปเทียนบูชาพระ หลังจากได้ไหว้พระเสร็จขอให้ดับให้เสร็จเรียบร้อย ในส่วนของเกษตรกรในช่วงนี้ควรงดเผาเศษวัชพืชเนื่องจากการเผา เป็นการสร้างปัญหามลภาวะทางอากาศโดยเฉพาะปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ หากมีความจำเป็นที่จะต้องเผา ควรสร้างแนวกันไฟไว้รอบๆเพื่อป้องกันปัญหาไฟลุกลามไปยังพื้นที่ป่าไม้หรือพื้นที่รอบข้าง โดยควรดูแลอย่างใกล้ชิดขณะที่มีการเผาเศษวัชพืชอย่างไรก็ตาม ภาครัฐรณรงค์ให้ประชาชนควรงดเผาในที่โล่ง โดยใช้เศษวัสดุหรือเศษวัชพืชสามารถนำไปย่อยสลายทางชีวภาพได้ นำไปทำเป็นปุ๋ยหมักได้อย่างเป็นอย่างดี ทั้งนี้จังหวัดตราดได้มีมาตรการป้องกันปัญหาไฟป่าและหมอกควัน โดยให้มีการจัดตั้งศูนย์ป้องกันปัญหาดังกล่าวขึ้น โดยเตรียมความพร้อม ทรัพยากรต่างๆในการระงับเหตุจากปัญหาอัคคีภัย